มาสวนครับ โอ้ สวนมีไก่ป่านำครับ เตรียมหนังกระติกจะมายิงไก่ป่านะครับ นี่ลูกกระสุน ผมเตรียมมา ไก่ป่าหลายมากเลย บ่รู้สิได้บ่ ในสวนก็สิมีต้นมะม่วงหิมพานต์หลายๆ ไก่ป่าหลายครับ ตอนนี้มันอยู่ในพุ่มครับ ไปเบิ่งในพุ่ม เขามาว่าพุ่มนี่ใหญ่มากเลยครับ ต้องมีไก่ป่าแน่นอน โอ้ ไก่ป่า แต่ละท่านผู้ชมเห็นบ่ไก่ป่า แถวนี้ไก่ป่าหลาย อุ้ย ตกใจเบิด ไก่ป่าสวนนะครับ เงียบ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 ก่อนครับ ไก่ป่ามันอยู่ในพุ่มไม้ ยังหาไก่ป่าบ่ทันเห็นครับ ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ เงียบเงียบเงียบ เนี่ยมะม่วงหิมพานต์ ไก่ป่ามันชอบมากินมะม่วงหิมพานต์นะครับ หลาย ย่างเสียงดังบ่ได้ครับ โอ้ นะ ไก่ป่าครับ โอ้ย เสียงมัน นี่เข้าไปในป่ามา ต้องมุดเข้าไป มุดเข้าไปครับ มุดเข้าไปครับ มุดเข้าไป อุ้ย โอ้ย บินไปทางไหนวะ โอ้ มันได้ยินเสียงย่างมันก็ไปแล้วครับ ไก่ป่ามันเร็ว